สวัสดีครับผมมันพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ ขณะนี้อยู่ที่สถานีขนส่งปรับอากาศนะครับเขาเรียกปรับอากาศ เพราะว่าที่นี่จะเป็นสถานีรถปรับอากาศ แล้วก็รถเที่ยวไกลที่ไปกรุงเทพ ไป เชียงใหม่ไปที่ต่างๆที่ไกลนะครับ นี่ก็จะเป็นอาคารอยู่ตรงนี้นะครับอาคารแบบขนส่งทั่วไปจริงค่อนข้างจะ เล็กนิดหนึ่งนะฮะ ก็มีโครงการทำสถานีขนส่งใหม่ที่จะรวมเอาปรับอากาศกับบขส.ธรรมดา รถพัดลมเขาด้วยกันแต่ว่ายังไม่มีการย้ายไปนะฮะ นี่ก็มีร้านขายของนะครับ แล้วก็ รถทัวร์จะเข้าจอดอย่างนี้ครับมีเที่ยวไกล อย่างนี้เป็นรถหนองคายภูเก็ตนะครับ ของชาญประเสริฐทัวร์นะฮะ ครับรอบข้างของสถานีขนส่ง ผู้โดยสารขอนแก่นนะครับหรือเขาเรียกปรับอากาศขอนแก่นก็จะมี บริษัทออฟฟิศบริษัทรถทัวร์ต่างๆครับอย่างตรงนี้ขอนแก่นทัวร์นะครับเมืองเลยขอนแก่นกรุงเทพนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเจ้าใหญ่หน่อย ชานทัวร์นะครับที่เห็นมีรถจอดอยู่ นี่ครับอันนี้เป็นรถกรุงเทพบึงกาฬ เข้ามาจอดนะฮะ ครับชานทัวร์ มีรถจากกรุงเทพช่วงกลางวันนะฮะกลางคืนก็มี อันนี้เป็นเจ้าใหญ่มีชานทัวร์ S-Class กรุงเทพน่าจะราคา420 บาท ครับ แล้วก็มีนี่เปิดใหม่นะครับมีนครพนมนครศรีธรรมราชนะฮะ นครพนมนครศรีธรรมราช ครับยังอยู่ที่ สถานี ขนส่งผู้โดยสารนะครับชื่อเต็มสถานีขนส่งผู้โดยสารรถปรับอากาศจังหวัดขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่นจริงเขาเรียกว่า สถานี ปรับอากาศนะครับก็คือเป็นรถ ปรับอากาศรถ VIP รถที่ไปเส้นทางไกลนะครับบริเวณรอบข้างก็อย่างที่เรียนให้ทราบจะมี ที่ทำการบริษัททัวร์นะฮะ ขอนแก่นทัวร์ชานทัวร์ตรงนี้ชานทัวร์มี2ที่นะฮะ แล้วก็407พัฒนานะฮะ407พัฒนาก็จะมีรถไประยอง ชลบุรี เดี๋ยวผมเข้าไปดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ เมนหลักของสถานีขนส่ง ขอนแก่นนะครับ นี่มีรถเชียงใหม่ขอนแก่น อีสานทัวร์ นะฮะ VIP 24 ที่นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายตั๋วรวมของหลายๆบริษัท ด้านนี้ก็มีภูหลวงทัวร์ครับขอนแก่นเชียงใหม่ แล้วก็ลุงประเสริฐทัวร์ พอฝั่งนี้ก็นครชัยแอร์นะครับเจ้าใหญ่นะ